สวัสดีครับทุกท่านพบกับผมผู้ช่วยทอกแอดมินเพจเร่งกำไรกบขนะครับวันนี้เนี่ย ผมจะมา เล่าเรื่อง ทำไมต้องเป็นกบขนะครับ ก่อนอื่นนะครับต้องบอกกันว่า ทุกอย่างในเพจเร่งกำไรกบขหรือว่าในคลิปในนี้นะครับเป็นมุมมองเป็นทัศนะ ของผมเองนะครับแล้วก็เกิดจากการเรียนรู้แล้วก็เอามาแบ่งปันกันนะครับก็ขอให้ฟังหูไว้หูแล้วก็พิจารณาด้วยตัวเองนะครับ ไม่ต้องเชื่อตามผมทั้งหมดนะครับ วันนี้เนี่ย ที่ผมจะมา พูดให้ฟังนะครับก็เป็นเรื่องประเด็นที่ ตั้งแต่ทำเพจมานะครับทำเพจทำ YouTube มาเนี่ย เวลามีคอมเมนต์ต่างๆเนี่ยผมไม่เคยไป ลบคอมเมนต์ใครนะครับแต่ว่ามีอยู่อันนึงที่ผมไปลบ เกิดจากในช่องทาง YouTube นะครับ ประมาณว่ามีข้าราชการท่านหนึ่งนะครับบอกมาว่าไม่อยากเป็นสมาชิกกบขกบขไม่ดีนู่นนี่นั่นนะครับแล้วอันเนี้ยไม่ใช่ประเด็นประเด็นคือมีคนไปตอบว่า ถ้าไม่พอใจก็ลาออกไปสิอะไรเงี้ยครับคือ ผมอยากให้ท่านคิดนะครับว่าเราเนี่ยพวกเราเนี่ยเป็นข้าราชการกันนะครับเวลามีประเด็นมีปัญหาเนี่ยเราก็แสดงความคิดเห็นนะครับ แม้ว่าคนที่ผ่านมาเขาจะไม่เห็นด้วยไม่ชอบไม่อะไรเขาแสดงความคิดเห็นว่าเอ้ยเขาไม่ชอบเขาไม่เห็นด้วย เราก็แสดงความคิดเห็นว่า ถ้าใครสังเกตเวลาผมจะชอบตอบว่า ทำไมล่ะ อะไรประมาณนี้นะครับแล้วเราก็แสดงความคิดเห็นเป็นการโต้เถียงกันในแบบด้วยเหตุด้วยผลนะครับถ้าเขาคิดว่าไม่คุ้มเราก็บอกว่ามันคุ้มเพราะอะไรอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าไม่ใช่แบบ ไปโต้เถียงด้วยอารมณ์ที่ไปบอกว่างั้นก็ลาออกไป หรือว่าไปไม่ใช้ Google บ้างเลยนะครับหรือว่า ไม่แบบคือไม่สร้างสรรค์อะไรประมาณนี้นะครับดังนั้นเนี่ยผมก็ลบไปนะครับเป็นคอมเมนต์ใน YouTube อันหนึ่งนะครับ ทีเนี้ย ที่ผมจะมาอัดคลิปในช่วงนี้นะครับในช่วง ซีรีส์ เร่งกำไรกบขนะครับโดยผู้ช่วยทอกเนี่ยผมก็เลยเอาเรื่องนี้ขึ้นมาก่อนนะครับเรื่องแรกเราต้องมองให้เห็นตรงกันก่อนนะครับว่า หลายคนก็คิดก็ว่ากบขดีหลายคนก็คิดว่าไม่ดีดังนั้นเนี่ย ไม่ว่าเราจะมองว่าดีหรือไม่ดีนะครับมันเหมือน เป็นมีดเล่มหนึ่งนะครับว่าถ้าเราใช้มันถูกเนี่ยเราก็จะมองว่ามีดเล่มเนี่ยมีประโยชน์นะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่เคยใช้หรือว่า เราเอาไปเก็บไว้ก็เป็นภาระ เสียพื้นที่ ต้องคอยดูแลต่างๆนะครับเราก็จะมองว่ามีดเล่มเนี่ยมันไม่ดีนะครับดังนั้นเนี่ย เราก็มาแบ่งปันมุมมองว่าตกลงมันดีหรือไม่ดีนะครับในแบบฉบับของ ผู้ช่วยทอกนะครับเพจเร่งกำไรกบข เข้าประเด็นนะครับ ทำไมถึงไม่อยากเป็นสมาชิกกบขเท่าที่ผมอ่านเจอแล้วก็รวบรวมมานะครับก็จะมีอยู่เนี่ยนะครับประมาณ4ประเด็นนะครับผม ประเด็นแรก กบขได้บำนาญ แบบเดิมนะครับแล้วก็กบข.บริหารไม่ดีนะครับไม่คุ้มค่าบริหารลงทุนเองคุ้มกว่าแล้วก็ไม่ชอบถูกบังคับนะครับ ทีเนี้ยก่อนอื่นก็ต้องเล่าก่อนว่า เป็นสมาชิกกบข.กับไม่เป็นน่ะมันก็เกิดจากปีประมาณปีไหนครับ3940เนี่ยที่เขาเริ่มตั้งกบข.นะครับ เขาก็มีการคิดคำนวณบำนาญแบบใหม่นะครับว่า คือสมัยก่อนเนี่ยถ้าเป็นไม่มีกบข.นะครับเราจะมีการจ่ายบำเหน็จบำนาญอยู่2แบบนะครับบำนาญก็ทยอยจ่าย แล้วก็บำเหน็จก็ได้เป็นเงินก้อนนะครับ ทีเนี้ยพอมามีกบข.นะครับบำนาญก็จ่ายแหละแต่สูงสุดไม่เกิน 70% นะครับ บวกกับเงินก้อนนะครับจากกบข.ที่สะสมไปเนี่ยกลายเป็นว่าปัจจุบันนะครับข้าราชการที่เป็นสมาชิกกบข.และก็ต่อๆไปเนี่ย เวลาท่านเกษียณเนี่ยท่านจะมีทั้งบำนาญด้วยแต่ไม่ใหญ่ไม่เยอะเหมือนเดิมแล้วก็มีเงินก้อนจากกบข.ด้วยนะครับเพื่ออะไรนะครับอันนี้ในมุมมองผมนะครับผมมองว่า ท่านลองคิดดูนะครับถ้าคนสมัยก่อนเนี่ยเกษียณมาแล้วยังมีหนี้มีสินนู่นนี่นั่นนะครับบำนาญบางส่วนก็ต้องถูกเอาไปใช้ในการชำระหนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครเลือกรับบำเหน็จนะครับโอ้โหได้เงินก้อนไปใช้หนี้แต่พอท้ายที่สุดมันอาจจะ อะไรนะครับเงินหมด เป็นความน่าเสียดายที่ ท่านตายแล้วใช้เงินไม่หมด แต่เป็นสิ่งที่น่าสลดเงินหมดแล้วยังไม่ตายอะไรประมาณนี้นะครับก็คือเรื่องบำเหน็จนะครับเอาละไม่ต้องไปลงลึกมากนะครับให้ดูแบบนี้นะครับทีเนี้ยประเด็นมันมีอยู่ว่า ข้าราชการบางกลุ่มบางก้อนเนี่ย เขาไม่มีวันทวีคูณเขาไม่มีโอกาสได้เต็มได้อะไรพวกนี้นะครับซึ่งมันเป็นท่านลองคิดดูนะครับข้าราชการหลักล้านนะครับ ล้านกว่าคนเนี่ยล้านถึง2ล้านคนเนี่ย ท่านลองคิดดูว่าการที่จะออกเรื่องอะไรสักเรื่องหนึ่งเพื่อที่จะใช้รวมกันทั้งหมดเนี่ย มันก็คงเป็นอะไรที่ยากมากที่มันจะถูกใจคนทั้งหมดนะครับก็ เอาว่ามันเป็นประมาณนี้นะครับว่ามันมีทั้งแบบ คิดแบบนี้นะครับซึ่งผมก็จะไม่ไปบอกนะครับว่ามันเป็นยังไงแต่ผมจะบอกท่านอย่างหนึ่งนะครับ การคิดบำนาญนะครับเนี่ยไอช่องเนี่ยคิดบำนาญบำเหน็จ เป็นเรื่องของกระทรวงการคลังนะครับกระทรวงการคลังมีหน้าที่ในการดูแลเรื่องพวกนี้ หรือว่ากรมบัญชีกลางเนี่ยคือพูดง่ายคือเป็นหน่วยงานรัฐหน่วยงานหนึ่งที่เขาจะคิดว่าบำเหน็จแบบนี้นี่นะครับ 2 กบข.คือกองทุนเนี่ย มีหน้าที่มาบริหารเงินก้อนนี้นะครับเงินที่หักออกไปทุกเดือนทุกเดือนกบข.เนี่ยจะไม่ไปได้ไปคิดบำเหน็จบำนาญ เงินก้อนนู่นนั่นนู่นนี่นะครับกบข.เสนอได้อะไรได้นะครับแต่ว่าคนที่จะพิจารณาว่าอนุมัติไม่อนุมัติเนี่ยก็คือกระทรวงการคลังกรมบัญชีกลางอะไรประมาณนี้นะครับ หน้าที่หลักกบข.คือบริหารเงินก้อนนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าใครสังเกตเวลาไปติดตามเพจกบข.นะครับว่าอยากให้ปรับเกณฑ์นู่นนี่นั่นออกระเบียบด้วยนี่นะครับกบข.บอกจะต้องส่งเรื่องต่อไปที่กระทรวงการคลังอะไรประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ จะบอกว่า เป็นกบขเนี่ยได้บำนาญน้อยกว่าเดิมนะครับท่านลองคิดดูนะครับ เวลาเราเกษียณนะครับเกษียณปุ๊บเราก็จะมีเงินบำนาญเต็มที่ก็ 70% ของ เฉลี่ย60 เดือนสุดท้ายนะครับแล้วก็เงินก้อนกบขนะครับ ท่านลองคิดดูนะครับว่า ถ้าเกิดตอนที่ท่านเกษียณท่านเอาเงินไปลงทุนให้มันมากขึ้นนะครับ ยืดอายุให้มันมากขึ้นนะครับแล้วมันมีผลตอบแทนเอามาชดเชยส่วนที่มันขาดหายไป นะครับ บางครั้งผมเคยคำนวณเล่นๆนะครับเราอาจจะได้มากกว่า เงินเดือนเดือนสุดท้ายด้วยซ้ำนะครับถ้าเราทำดีๆนะครับถ้าเราตั้งใจ ทำให้เงินก้อนนี้มันใหญ่นะครับแล้วก็มีความรู้นะครับซึ่งนั่นแหละครับพอคำว่าลงทุนมันมีความเสี่ยงเดี๋ยวจะพูดในบทต่อไปนะครับเอาเป็นว่า วิธีแก้ปัญหาเวลาเราเกษียณนะครับว่าบำนาญได้น้อยลงกว่าเดิม แต่เรามีเงินก้อนนะครับท่านก็ลองคิดดูว่าท่านจะเอาเงินก้อนไปซื้อรถ นะครับเอาเงินก้อนไปใช้สุรุ่ยสุร่าย หรือเอาเงินก้อนไปลงทุนซื้อที่ซื้อพระ ซื้ออะไรนะครับที่มันให้ผลงอกเงยแล้วก็ทำให้มันขยายตัวนะครับก็ลองดูนะครับ ไม่ใช่ลองดูนะครับ ลองไม่ได้เพราะเรายังไม่เกษียณ ลองหาวิธีก่อนนะครับคิดแค่ว่าเอ๊ะเกษียณไปแล้วเราจะไปทำอะไรนะครับ ทีนี้ประเด็นที่ว่าได้บำนาญน้อยกว่าเดิมเนี่ย ผมเคยอ่านเจอมีบางคนบอกว่าอ๋อถ้าอายุเกิน65แล้วเนี่ยเป็นกบขไม่คุ้มแล้วนะครับซึ่ง ผมมองว่าน่าจะเป็นไปได้ในช่วงที่ เมื่อหลายๆปีก่อนนะครับที่ข้าราชการที่เป็นกบขเริ่มเกษียณเนี่ยผมมองว่าเป็นไปได้เพราะว่า ข้าราชการก่อนปี 40 เนี่ย พูดง่ายคือคนที่ใกล้เกษียณเนี่ยเขาไม่มีเวลาให้เงินกบขเนี่ยมันใช้เขาเรียกนะครับวิธีการทบต้นทบดอกทำให้เงินกบขเนี่ยไม่เยอะมากนะครับมันจะไม่เหมือนกับคนที่ผมมองว่าในยุคปัจจุบันคนที่รับราชการตั้งแต่แรกมีโอกาสที่เงินกบขเนี่ยจะถูกทบต้นทบดอกผมเคยคำนวณเล่นๆนะครับ ตอนนั้นคำนวณได้ว่าอายุเกือบ90นะครับที่จะเป็นกบขไม่คุ้มนะครับ ทีนี้ผมเอาละผมจะไม่มาบอกว่าใครคำนวณถูกคำนวณผิดผมอาจจะผิดก็ได้นะครับแต่มีประเด็นอยู่ที่ว่าเขาบอกว่า อายุเกิน65ก็ไม่คุ้ม หรืออายุ90ก็ไม่คุ้มนะครับ ประเด็นเนี่ยผมไม่ได้ไปสนใจว่าคุ้มไม่คุ้มนะครับผมมองแค่ว่า แล้วถ้าเราอายุไม่เกิน65ล่ะ ถ้าอายุแค่61 62ล่ะนะครับ เนี่ยมันเป็นความเสี่ยงเรื่องหนึ่งว่าพอถึงเวลาแล้วเราอยู่ไม่ได้พอถึงเวลาแล้วสมมุตินะครับใครที่ใกล้เกษียณแล้วรู้สึกว่าเป็นโรคเป็นนู่นเป็นนี่อะไรนะครับหรือว่าใช้ชีวิตแบบประมาทชอบทวงชอบเที่ยวชอบดื่มอะไรพวกนี้ก็มีความเป็นไปได้ว่าอายุเราอาจจะไม่ยืนยาวนะครับดังนั้นเนี่ย มันก็จะมีความเสี่ยงเรื่องที่เราจะอายุไม่เกินนะครับดังนั้นเนี่ย ท่านก็ต้องมองว่า เป็นแบบไหนคุ้มไม่คุ้มก็ไม่รู้นะครับ ท่านต้องเป็นคนเลือกเอง แล้วก็ต้องมองถึงเรื่องความเสี่ยงว่าแล้วถ้าเกิด คือตอนนี้ยังหนุ่มยังแน่นก็คิดได้นะครับว่าตัวเองจะอยู่เกิน65อยู่เกิน90นะครับแต่พอวันนั้นวันที่ไปถึงเนี่ย บางทีมันอาจจะไม่ใช่อย่างที่พวกเราคิดก็ได้นะครับ ก็ต้องวางแผนนะครับ ต่อไปนะครับกบข.บริหารไม่ดีเจ๊งตลอดนะครับ ก็ เป็นบางเขาเรียกอะไรนะครับมันเป็นบางช่วงที่วิกฤต ต่างๆเนี่ยมันเข้ามานะครับ ให้ดูภาพนี้ก่อน ภาพเนี่ยเป็นภาพผมเปรียบเทียบตั้งแต่ตั้งกบข.กับภาพราคาดัชนีหุ้นไทยนะครับซึ่งกบข.ไม่ได้เป็นไปตามหุ้นไทยไปตลอดนะครับเพราะว่ากบข.เนี่ยมีไปลงทุนในต่างประเทศด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยมันจะต้องเอาทุกอย่างมารวมกันซึ่งผมมองว่าถ้าเอาทุกอย่างมารวมกันมันก็คือกราฟตัวนี้แหละกราฟของกบข.นี่แหละซึ่งผมไม่รู้จะไปเทียบจากอะไรนะครับก็เอามาให้ท่านดูนะครับว่า ในช่วงที่หุ้นมันตกลงมาหน่อยเนี่ย นะครับเนี่ยช่วงนี้นะครับ สีแดงกัน สีแดงนี้นะครับเห็นไหมครับ ว่ามันมีการขยิกลงมานะครับ มันมีความสัมพันธ์กันนะครับพอมันมีความสัมพันธ์กันเนี่ย เขาเรียกว่าการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับยกตัวอย่างหุ้น เราซื้อหุ้นนะครับการลงทุนมีความเสี่ยง อย่างเช่นราคาหุ้นตกหุ้นเพิ่มอะไรพวกนี้นะครับและอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าความเสี่ยงด้านระบบผมรู้จำถูกหรือเปล่านะครับหมายความว่าเมื่อระบบเศรษฐกิจระบบการเงินทั้งโลกเนี่ยมันมีผลกระทบนะครับดังนั้นน่ะต่อให้เราเลือกสิ่งที่ดีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็มีโอกาสที่มันจะ วูบไปกันหมดนะครับโดนไปกันหมดโดนไปกันทั้งระบบนะครับ ประเด็นก็คือณวันที่เราเกษียณน่ะเป็นวันที่เราจะต้องถอนตังออกนะครับ แล้วถ้าเกิดเวลาวันช่วงนั้นเนี่ยราคามันตกอ่ะ เราก็จะรู้สึกว่าไม่ใช่รู้สึกครับเราจะได้น้อยกว่าปกตินะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเงินเรากำลังเยอะๆเยอะๆเยอะๆอยู่นะครับแล้วจู่ๆเนี่ยหุ้นตกนะครับ ราคา NAV มันตกตามไปด้วยเนี่ย ก็จะทำให้เราเสียโอกาสนะครับ และผมก็จะบอกว่า ในช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านในช่วงปี 63 ที่ผ่านมานะครับช่วงโควิดถ้าใครได้ดูกราฟนะครับท่านจะเห็นเลยว่า ในปีนั้นเนี่ย คนที่เกษียณตุลาใช่ไหมครับแล้วบังเอิญ หุ้นตกช่วง มีนาเมษานะครับกุมภามีนาพอหุ้นตกมาเยอะๆแล้วมันก็ค่อยๆเด้งขึ้นแล้วมันก็ไหลลงไปเรื่อยๆใหม่นะครับ แล้วปรากฏว่าช่วงตุลาเนี่ย ถ้าใครไปถอนเงินถอนอะไรพวกช่วงนั้นเนี่ยกลายเป็นว่าอาจจะได้น้อยกว่าปกตินะครับแต่ ด้วยการบริหารงานของกบข.ปรากฏว่าในช่วงตุลาเนี่ยแผนหลัก ก็ยังไม่เสียหายนะครับ อันนี้เดี๋ยวต้องไปดูในรายละเอียดต้องไปทำภาพให้เห็นนะครับพูดง่ายๆคือในช่วงที่หุ้นไทยตกลงไปเนี่ย ด้วยการบริหารงานของกบข.เนี่ยคือเขาไปลงทุนในต่างประเทศทำให้ช่วง หลังจากโควิดกลางปีที่แล้วนะครับหุ้นต่างประเทศค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นนะครับก็ทำให้แผนหลักสมดุลแล้วก็ ผสมหุ้นทวีของแผนสำรับของกบข.เนี่ยครับ ไม่ได้รับผลกระทบนะครับแล้วก็มีกำไรบางส่วนกลับมาด้วยนะครับพูดง่ายคือ คนที่เกษียณในช่วงตุลาของปี63เนี่ยไม่ค่อยมีผลกระทบเท่าไหร่นะครับ ก็ อันนี้เป็นแบบนี้นะครับแต่ถ้าเราคิดดูว่า แล้วถ้าวิกฤตโควิดเนี่ยมันดันไปเกิดช่วงที่เราเกษียณนะครับที่ตลาดหุ้นทั้งโลกตกทุกนั้น ทุกที่ตกนะครับ เป็นจังหวะนั้นพอดีเนี่ยมันก็กลายเป็นว่า เราเกษียณแล้วเราต้องถอนตังค์เนี่ยมันทำให้เราได้เงินน้อยกว่าเดิมนะครับแต่ถ้าท่านมีความรู้นี่แหละครับที่ผมจะบอกถ้าท่านมีความรู้บอกเฮ้ย การลงทุนเศรษฐกิจมันมีขึ้นมีลงมันมีวัฏจักรมันมีวงรอบมีไซเคิล ถ้าเรา รออีกนิดนึงนะครับพูดง่ายคือ เขาเรียกนะ ก็ยังไม่รีบถอนนะครับยังออมต่อท่านรู้แล้วว่าเฮ้ยเศรษฐกิจไม่ดีงั้นออมต่อดีกว่าแผนจะซื้อรถจะสร้างบ้านจะใช้หนี้นู่นนี่นั่นเฮ้ยลองยืดต่อไปอีกสักปีนึงนะครับลองดูนะครับ พอท่านมีความรู้ท่านก็กดออมต่อบอกขอให้ออมต่อเพื่อรอให้มันข้ามไซเคิลไปเนี่ยแล้วท่านก็จะได้มากขึ้นนะครับเนี่ยครับคือความรู้ที่ผมอยากให้ท่านศึกษานะครับ กบข.ท่านลองคิดดูนะครับประเด็นต่อไป กบข.ไม่คุ้มค่าลงทุนเองคุ้มกว่านะครับอันเนี้ยผมจะบอกว่ามันเป็นมุมมองของคนที่ เขาสามารถเอาเงินไปลงทุนนะครับเอาเงินไปลงทุนเอาไปซื้อหุ้นเองซื้อกองทุนเองเอาไปซื้อที่ซื้อนู่นซื้อนี่นะครับ ถ้าดูแผนหลักนะครับเฉลี่ยเนี่ย เฉลี่ย อยากให้ดูเฉลี่ย 3-5 ปีเนี่ยราวๆ 4% นะครับ ผสมหุ้นทวีประมาณ 4 กว่าๆนะครับแล้วก็สมดุลตามอายุประมาณ 6% นะครับเนี่ย ถ้าท่านคิดว่าท่านได้มากกว่านี้ ท่านก็ควรจะไปลงทุนเองนะครับ อย่างผมนะครับผมก็มองว่าสหกรณ์ที่ผมเป็นสมาชิกอยู่นะครับปันผลปีละประมาณ 6-7% เนี่ยซึ่งก็ได้มากกว่าดังนั้นเนี่ยในช่วงแรกของการรับราชการของผมเนี่ยผมก็จะไปเน้นฝากสหกรณ์นะครับแล้วก็พอสหกรณ์มันเต็มเพดานมันมีเพดานของมันนะครับ ก็เอามาฝากนี้ต่อมาออมเพิ่มกบข.ต่อนะครับ ประเด็นอยู่ที่ว่า กบข.นะครับถ้าท่านคิดว่าท่านลงทุนเองคุ้มกว่าท่านก็ไม่ต้องไปออมเพิ่มนะครับก็ให้มันหักไปแค่ 3% ของมันนะครับแล้วท่านก็เอาเงินเดือนของท่านไปทำอย่างอื่นนะครับแต่ถ้าท่านบอกว่าโอ๊ยผมไม่อยากให้หักเลย 3% ผมลงทุนเองมากกว่า ก็ย้อนกลับไปในช่วงต้นๆนะครับที่ผมบอกว่าการที่ เขาจะออกกฎออกระเบียบมาแล้วมันถูกใจคนทั้งหมดไม่ได้หรอกดังนั้นก็ท่านคิดซะว่า 3% ของเงินเดือนของท่านเนี่ย ก็เอาไปค้ำตลาดไว้นะครับก็ส่วนที่เหลือท่านก็เอาไปลงทุนเองนะครับ แล้วก็ไม่ชอบถูกบังคับนะครับผมเองเนี่ยผมก็เลือกข้อนี้นะครับว่าถ้าผมจะไม่ชอบกบข.บังเอิญว่าผมชอบแล้วผมก็เห็นประโยชน์ของมันนะครับแต่ลองมองลึกๆว่าถ้ามีโจทย์ถามว่าถ้าถามว่าด้านไหนที่ผมไม่ชอบมากที่สุด ก็ผมก็มองเนี่ยผมไม่ชอบถูกบังคับนะครับ เป็นมนุษย์เนี่ยมันต้องมีเสรีนะครับมีเราเป็นประชาธิปไตยเราต้องมีเสรีภาพนะครับถ้าบอกซ้ายเราจะคิดทันทีว่าทำไมต้องซ้ายนะครับ รู้แหละว่าข้างหน้ามันดีทางข้างหน้ามันดีมันวิเศษวิโสมากแต่ถ้ามีคนบอกว่าเฮ้ยไปข้างหน้าสิ ถึงแรกที่ผมจะคิดทำไมเขามาบอกเฮ้ยทำไมเขาจะมา หลอกเราหรือเปล่าอะไรนะครับมนุษย์นะครับ <laughs> หรือว่าจะบอกว่า คือเราก็ นี่แหละครับมันนี่เขาเรียกว่านี่ชีวิตแล้วก็นี่แหละมนุษย์นะครับ ก็ลองดูกันนะครับ ไม่รู้จะพูดทำไม <laughs> นะครับอ่ะ อันนี้เป็นพรบน่าจะเป็นพรบนะครับเอาเป็นพรบผมเอามาจากพรบกบขนะครับ เขาบอกว่า ผู้ซึ่งเข้ารับราชการตั้งแต่บทบัญญัตินี้ บัญญัตินะครับมีผลบังคับใช้นะครับพูดง่ายคือ กบ คนที่รับราชการหลังพระราชบัญญัติเนี่ย บังคับใช้เนี่ยก็คือต้องเป็นสมาชิกกบขนะครับเหมือนกับ คือจะพูดว่ายังไงบางคนบอกว่า คือเราเป็น อย่างผมนะครับเป็นข้าราชการทหารก็รู้อยู่แล้วว่า เป็นทหารมันต้องแต่งเครื่องแบบนะครับต้องขัดรองเท้า ต้องออกกำลังกายต้องนู่นต้องนี่มันก็รู้อยู่แล้วนะครับ ถ้าเป็นทหารแล้วไม่อยากแต่งเครื่องแบบมันก็คงไม่มาเป็นทหารนะครับ หรือว่าคือมันจะพูดยังไงครับอย่าง เรามันเหมือนเป็นคนไทยครับเกิดมาเราต้องเสียภาษีพอถึงอายุหนึ่งเราก็ต้องเสียภาษีทำหน้าที่นะครับแล้วอย่างอันเนี้ยเขาก็บอกว่า คือ คุณต้องเป็นคุณต้องทำอะไรนะครับมันเป็นเหมือนคล้ายๆกับเป็นสิทธิและหน้าที่เดี๋ยวผมจะพูดต่อไปนะครับว่ามันดียังไง เอาง่ายๆว่า เหมือนเขาออกกฎเกณฑ์กติกาว่าใครจะเป็นข้าราชการน่ะคุณต้องเป็นสมาชิกกบข.นะครับส่วนกบข.ตั้งมาเพื่ออะไรเนี่ยก็ต้องไปถามคนยุค394ปี3940ที่เขาตั้งกบข.ขึ้นมานะครับซึ่งผมจะพูดต่อไปนะครับ นะ มาดูข้อนี้นะครับ คำว่า กองทุนเนี่ยเขามีวัตถุประสงค์เพื่ออะไรเนี่ยนะครับ1เพื่อเป็นหลักประกันในการจ่ายบำนาญ นะครับเมื่อออกจากราชการเนี่ยคำว่าเมื่อเป็นหลักประกันเนี่ยแสดงว่า มันต้องมีอะไรที่ เขาคิดว่า มันต้องมีหลักประกันนะครับท่านลองอ่านดูนะครับ มีหลักประกันงั้นผมก็มองว่างั้นมันต้องมีอะไรบางอย่างที่มีความเป็นไปได้ว่า มันมีความเสี่ยงที่จะ ไม่มีการจ่ายบำเหน็จบำนาญผมก็คิดอ๋อ หรือว่าเกิดยุคสงครามนะครับหรือว่าเกิด โรคระบาดแบบรุนแรงอะไรประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับข้อ2ส่งเสริมการออมของสมาชิกนะครับเนี่ยก็เป็นเหมือนฝึกให้เราเห็นว่าเฮ้ยเราหักเงินแค่เดือนละ 3% 3% เนี่ยวันหนึ่งมันก็มากนะ 3 เพื่อจัดสวัสดิการและสิทธิประโยชน์อื่นให้แก่สมาชิกอันนี้ก็ คงจะเป็นพวกไอ้โปรโมชั่นต่างๆครับ ทีเนี้ย ผมไปดูในวรรคตอนท้ายสุดนะครับเขามีหมายเหตุผลในการใช้ประกาศพรบฉบับนี้นะครับเขาบอกว่า เนื่องจากระบบการจ่ายบำเหน็จบำนาญข้าราชการเนี่ยรัฐตั้งเป็นงบประมาณรายจ่ายบำเหน็จเป็นประจำทุกปี โดยไม่มีการกันเงินสำรองไว้ล่วงหน้านะครับหมายความว่าไง หมายความว่า เขาคิดจะจ่ายบำนาญของเราเขาก็ตั้งเป็นปีปีปี ถึงเวลาก็จ่ายแต่เขาไม่คิดเลยว่าถ้าอีก3ปี5ปีเกิดวิกฤตเกิดรัฐบาลไม่มีเงินจ่ายเขาจะเอาเงินตัวไหนมาจ่ายนะครับแต่การที่ เอาเงินไปหักออกไปก่อนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแล้วให้กบข.ตั้งกบข.ขึ้นมาบริหารจัดการเนี่ยและให้กบข.เนี่ยไปทำเงินงอกเงยพอสิ้นปีนะครับกบข.เนี่ยก็จ่าย ไปตามปกติ จ่ายเงินก้อนไปนะครับแล้วก็เงินบำเหน็จบำนาญกระทรวงการคลังก็ลดลงนะครับลดลงเหลือ 70% ซึ่งอันนี้มันก็เป็นอะไรที่สมเหตุสมผลอยู่นะครับ ทีเนี้ยประเด็นหนึ่งผมอยากให้ดูช่วงนี้ครับช่วงท้ายเนี่ย เอาเงินไปทำอะไรนะครับ เอาเงินไป ลงทุนอันเป็นการส่งเสริมและพัฒนาเศรษฐกิจสังคม โดยส่วนรวมนะครับวงเลยโดยส่วนรวม นะครับ ก็คือผ่านการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์นะครับท่านต้องเข้าใจว่าตลาดหลักทรัพย์เนี่ย บางคนก็มองว่า มันเป็นที่เก็งกำไรเหมือนพูดง่ายคือถ้าพูดไม่เพราะก็บอกว่ามันเป็นบ่อนนะครับแต่ถ้าลองคิดดูนะครับบริษัทบริษัทหนึ่ง ถ้าต้องการจะ ถ้าเราจะเปิดร้านอาหารเราก็คงไปกู้ธนาคารกู้นู่นกู้นี่ซึ่ง ถ้าลองคิดดูว่าถ้าบริษัทระดับหมื่นล้านแสนล้านถ้าเขาต้องการระดมทุนอย่างเช่นที่ผ่านมานะครับเกี่ยวกับ หุ้นตัวหนึ่งนะครับที่เพิ่งเข้าไปนะครับต้องการระดมทุนเงินหลายร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านเนี่ย เขาต้องการเงินมากๆเนี่ย แน่นอนครับการที่จะไปกู้ธนาคาร มันก็อาจจะเป็นไปได้ยากดังนั้นเนี่ยการที่เขาไประดมทุนในตลาดหลักทรัพย์ใครสนใจธุรกิจนี้ก็มาซื้อหุ้นนะครับพอมีกำไรก็มาปันผลไปดังนั้นเนี่ยมันจะทำให้คนซื้อแล้วมันราคามันก็จะเกิดการเก็งกำไรเกิดนู่นเกิดนี้นะครับนี่คือกลไกของตลาดหลักทรัพย์ ถ้าเรามองว่ามันเป็นการระดมทุนนะครับ แล้วก็เป็นการพัฒนา พูดง่ายคือเมื่อเราระดมทุนบริษัทก็มีเงินไปลงทุน พอไปลงทุนปุ๊บมันก็เกิดการสร้างงานเกิดนู่นเกิดนี้เนี่ยครับก็คือเศรษฐกิจโดยส่วนรวมนะครับ เนี่ยก็เป็นสาเหตุว่าทำไมเขาถึงเอาเงินเราไปลงทุนตลาดหลักทรัพย์นะครับ อีกอย่างถ้าลองสังเกตนะครับ เรามีกองทุนนู่นนี่นั่นเพื่อการลดหย่อนภาษีเพื่ออะไรก็ว่าไปนะครับ เงินส่วนหนึ่งเนี่ยก็เข้าตลาดหลักทรัพย์นะครับ แล้วก็ได้สิทธิพิเศษในการลดหย่อนภาษี ซึ่งมันก็คือกลไกอย่างหนึ่งที่เขาต้องการให้เงินเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ เพื่อ กระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อนู่นเพื่อนี่นะครับ มันก็มีบางมุมมองที่บอกว่าเอ้ยรัฐบาลเอาเงินไปอุ้ม รัฐบาลเอาเงินไปอุ้มบริษัทไปนู่นไปนี่ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะมองกันยังไงนะครับ แล้วผมก็ไม่ได้ไปสนใจเรื่องพวกนั้น เพราะผมสนใจแค่ว่าเราเองเงินของเราเอง เราจะทำยังไงให้มันงอกเงยทำยังไงให้มันเกิดประโยชน์ ถ้าใครจะเอาเงินของเราไปให้มันเกิดประโยชน์ ซึ่งก็ปล่อยผู้ที่มีหน้าที่มีอาชีพเขาว่ากันไปนะครับ ทีเนี้ย ก็หมดแล้วนะครับ สิ่งที่ผมมองว่าถ้าเราไม่ชอบกบขก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ก่อนที่จะจากท่านไปเนี่ย ผมอยากจะ ฝากไว้ตั้งแต่คลิปแรกเลยนะครับว่า คลิป หลังจากนี้เนี่ยที่ผมจะให้นะ ที่ผมกำลังทำขึ้นมาเนี่ยเป็นคลิปเกี่ยวกับความรู้เท่าที่ผมจะทำได้ ผมไม่ใช่กูรูไม่ใช่คนเก่งนะครับ มันเป็นสิ่งที่ผมได้เรียนรู้มาเรื่อยๆ และก็ตลอดจนอายุ 39 ปีเนี่ย ถ้าผมมีความรู้ประมาณนี้ผมมาเล่าให้ท่านฟังนะครับ ถ้ามันเพียงพอก็ สำหรับท่านผมก็ดีใจด้วยนะครับ แต่ถ้ามันไม่พอเนี่ยท่านอาจจะต้องไปแสวงหาแล้วก็ไปเรียนรู้เพิ่มเติมจากแหล่งอื่นเพิ่มนะครับ ก็ผมจะบอกว่า ความรู้เนี่ยเราเรียกว่าความรู้กบขนะครับ ความรู้เกี่ยวกับการลงทุนกบขการนู้นการนี้ความรู้กบขเปลี่ยนแผนคือกบขนะครับ และพอท่านเห็นว่ากบขทำงานยังไงนะครับ การทำงานของกบขเนี่ย มันคือกระบวนการทำงานของกองทุนนะครับ ซึ่งถ้าท่านมีทุนออมเพิ่มแล้วนู่นนะเงินท่านยังเหลือ ท่านสามารถเอาความรู้พวกนี้ ไปใช้ในการซื้อกองทุนรวมได้นะครับ เมื่อท่านซื้อกองทุนรวมแล้ว ท่านจะเห็นภาพว่าการทำงานกองทุนรวมเนี่ยสัมพันธ์กับตลาดหุ้นนะครับ แล้วกองทุนรวมนะบางครั้งก็ ทำในสิ่งที่เราคิดว่าไม่ถูกนะครับ พูดง่ายๆคือ มันจะทำให้ท่านเนี่ยอยากไปซื้อหุ้นด้วยตัวเองนะครับ แล้วท่านก็ไปซื้อหุ้นรายตัวด้วยตัวเองนะครับ เล่นจริงเจ็บจริงนะครับ ความรู้หุ้นเนี่ยท่านอาจจะขาดทุน 100% ขาดทุนเกือบเกือบ 100% แต่มีโอกาสได้100 200 หรือ 1,000% ก็เป็นไปได้นะครับ แต่กองทุนรวมเนี่ย 5% 10% ต่อปีนี่ก็หรูแล้วนะครับ ก็นี่แหละครับ ซึ่งผมอยากจะบอกท่านว่า การที่ท่านจะทำอะไรในเพจเร่งกำไรกบขเนี่ยท่านจะต้องเข้าใจตัวเองก่อนนะครับเมื่อท่านเข้าใจตัวเองแล้วเนี่ยท่านก็ต้องเข้าใจคนอื่นด้วยว่าคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับสมมติว่าท่านเริ่มต้นจะลงทุนเนี่ย มีคนอยู่ ผมแบ่งกลุ่มเป็น3กลุ่มจริงๆมันแล้วมันมีหลายมิตินะครับมิติอื่นๆนะครับแต่ตอนนี้ผมอยากท่านรู้แค่ว่า คนที่มีต้นทุน มากกับน้อยเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันนะครับถ้าคนมีทุนมาก ท่านใช้แผนเสี่ยงต่ำนะครับ ด้วยความที่เงินท่านมากผลตอบแทนท่านไม่ต้องเยอะหรอกแต่ด้วยเงินต้นที่ท่านมากเนี่ยท่านก็ไปถึงเป้าหมายได้นะครับแต่สำหรับใครที่ทุนน้อยๆเงินต้น ออมเพิ่มไม่ได้นู่นนั่นการเลือกแผนลงทุนเพื่อให้ได้ผลตอบแทนมากๆนะครับท่านต้องใช้แผนเสี่ยงสูง ถ้าท่านทำถูกวิธี ไปได้ตลอดรอดฝั่งท่านก็ถึง จุดหมายได้นะครับแต่สำหรับใครที่มีทุนปานกลางมีความรู้บ้างนะครับก็ใช้แผนที่เหมาะสมเสี่ยงกลางๆนะครับท่านก็ไปถึงเป้าหมายเหมือนกันนะครับ ก็อันนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องต้นทุนกับความรู้กับการใช้แผนนะครับทีนี้ มันยังมีเรื่องอื่นๆเช่นจังหวะการเข้าระยะเวลาที่เหลือ แล้วก็สังคมนะครับสังคมบางคนเนี่ยอยู่ตัวคนเดียวก็ได้นะครับสังคมบางสังคมต้องอยู่กันเป็นฝูง นะครับต้องออกงานนะครับต้องมีค่าดำรงเกียรติมีนู่นมีนี่นั่นแหละครับก็บอกว่ามันเป็นความแตกต่างหาตัวเองให้เจอว่าตัวเองเป็นคนแบบไหนจริตตัวเองเป็นยังไง แล้วก็เอาความรู้มาแมทกันนะครับแล้วก็เป็นเส้นทางด้วยตัวท่านเองนะครับผม จะไปเลือกใช้แผนแบบ คนจบใหม่ ก็ไม่ถูกนะครับแล้วคนจบใหม่จะไปใช้แบบแผนแบบคนใกล้เกษียณไปถามเขาว่าแผนไหนดีโดยไม่ถามเลยว่าอายุเขาเท่าไหร่ อีกกี่ปีจะเกษียณเขาวางแผนยังไง ดังนั้นนะครับผมอยากให้ท่านรู้ว่า อ่านศึกษา จนออกมาเป็นความรู้ของตัวท่านเองนะครับแล้วท่านจะเข้าใจทั้งหมดนะครับก็ จบแล้วนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ